กลยุทธ์ธุรกิจร้านกาแฟจะต้องเน้นไปที่คุณภาพของกาแฟและบริการที่ดีเพื่อให้ลูกค้ามีความพึงพอใจและกลับมาใช้บริการอีกครั้งในอนาคตนอกจากนี้ยังมีกลยุทธ์อื่นๆที่สามารถนำมาใช้เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพธุรกิจของร้านกาแฟได้ดังนี้ 1. การเน้นประสิทธิภาพในการบริการการบริการที่ดีและมีประสิทธิภาพจะช่วยให้ลูกค้ารู้สึกสะดวกสบายและมีความพึงพอใจกับร้านค้าของคุณมากขึ้น ดังนั้นคุณควรเน้นในการฝึกฝนพนักงานให้มีทักษะการบริการที่ดีและรู้จักการจัดการที่มีประสิทธิภาพ 2. การเน้นคุณภาพของกาแฟคุณภาพของกาแฟเป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดในธุรกิจร้านกาแฟคุณควรเน้นในการเลือกซื้อเมล็ดกาแฟคุณภาพสูงและการจัดเตรียมเครื่องดื่มกาแฟอย่างพิถีพิถันเพื่อให้ลูกค้ารับรู้ได้ว่าร้านคุณมีคุณภาพและเป็นร้านค้าที่น่าเชื่อถือ 3. การสร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำลูกค้าจะมีความประทับใจกับร้านค้าของคุณมากขึ้นถ้าพวกเขาได้สัมผัสประสบการณ์ที่น่าจดจำ ดังนั้นคุณควรใช้กลยุทธ์ 3.1 การสร้างบรรยากาศที่เหมาะสม การสร้างบรรยากาศที่เหมาะสมสำหรับการดื่มกาแฟจะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการขายและสร้างประสบการณ์ที่น่าจดจำให้กับลูกค้าคุณสามารถเลือกใช้เฟอร์นิเจอร์และตกแต่งร้านค้าให้ตรงกับแนวความคิดของร้านกาแฟของคุณเพื่อสร้างบรรยากาศที่เหมาะสม 3.2 การเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการร้าน การเพิ่มประสิทธิภาพในการจัดการร้านค้าของคุณจะช่วยให้คุณสามารถบริหารจัดการร้านค้าได้มากขึ้นอย่างเช่นการใช้เทคโนโลยีเพื่ออัตโนมัติงานบางส่วนเช่นระบบ POS ที่ช่วยให้คุณสามารถบริหารจัดการการขายได้ง่ายขึ้น 3.3 การให้บริการที่มีคุณภาพ การให้บริการที่มีคุณภาพจะช่วยสร้างความพึงพอใจและความสุขให้กับลูกค้าคุณควรให้คำแนะนำเกี่ยวกับกาแฟที่เหมาะสมสำหรับลูกค้าและให้บริการอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ 3.4 การใช้สื่อสังคมออนไลน์ การใช้สื่อสังคมออนไลน์เพื่อสร้างความสนใจและเพิ่มความรู้สึกต่อร้านค้าของคุณจะช่วยเพิ่มโอกาส 4. การสร้างภาพลักษณ์และการตลาด 4.1 การออกแบบโลโก้และชื่อร้าน การออกแบบโลโก้และตั้งชื่อร้านค้าของคุณให้ตรงกับแนวคิดของร้านกาแฟของคุณเพื่อเพิ่มความจำ impression ให้กับลูกค้า 4.2 การใช้สื่อสิ่งพิมพ์ การใช้สื่อสิ่งพิมพ์เช่นโปสเตอร์แผ่นป้ายเป็นต้น เพื่อโปรโมทร้านค้าของคุณโดยใช้ภาพและข้อความที่สื่อถึงคุณลักษณะเฉพาะของร้านของคุณ 4.3 การใช้สื่อออนไลน์ การใช้สื่อออนไลน์เช่นเว็บไซต์โซเชียลมีเดียและรีวิวจากลูกค้าเป็นต้น เพื่อสร้างความรู้สึกต่อร้านค้าของคุณและเพิ่มโอกาสในการขาย 4.4 การจัดกิจกรรมต่างๆ การจัดกิจกรรมเช่นการแข่งขันลูกค้าสมัครเข้าร่วมการชิงรางวัลเป็นต้น เพื่อสร้างความสนุกสนานและเพิ่มความน่าสนใจให้กับลูกค้าของคุณ 4.5 การสร้างภาพลักษณ์ การสร้างภาพลักษณ์ที่แข็งแกร่งและน่าจดจำจะช่วยสร้างความเชื่อมั่นและความไว้วางใจให้กับลูกค้าของคุณโดยการใช้สีสันและเทคนิคการออกแบบให้เหมาะสมกับแนวคิดของร้านค้าของคุณ 5. การจัดการทรัพยากรบุคคล 5.1 การสร้างทีมงาน การสร้างทีมงานที่มีความรู้ความสามารถและความคิดสร้างสรรค์เพื่อให้สามารถดูแลลูกค้าได้อย่างมีประสิทธิภาพ 5.2 การฝึกอบรม การให้การฝึกอบรมเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในการดูแลลูกค้าและการพัฒนาทักษะในการช่วยเหลือลูกค้าในกรณีที่เกิดปัญหา 5.3 การสร้างวัฒนธรรมองค์กร การสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่เน้นการให้บริการลูกค้าอย่างมีคุณภาพและการสร้างความสัมพันธ์ระหว่างพนักงานและลูกค้า 5.4 การจัดการปัญหาลูกค้า การจัดการปัญหาลูกค้าให้เร็วที่สุดและมีประสิทธิภาพเพื่อสร้างความพึงพอใจและความไว้วางใจให้กับลูกค้าของคุณ ทั้งหมดนี้เป็นเพียงกลยุทธ์ธุรกิจร้านกาแฟอย่างย่อๆแต่อย่าลืมว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดคือคุณภาพของกาแฟที่คุณให้กับลูกค้าดังนั้นคุณควรให้ความสำคัญกับการเลือกซื้อเมล็ดกาแฟที่มีคุณภาพและการปรุงชงที่ถูกต้องเพื่อสร้างประสบการณ์การดื่มกาแฟที่ดีสำหรับลูกค้าของคุณ